บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมเลยค่ะ
ดีค่ะ นั่งก่อนนั่งก่อน งั้นพี่ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะ ก็คือพี่เนตรนะคะ เป็นคนดูแลโฮมสเตย์ที่นี่ ถ้าสองคนต้องการอะไรเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามข้อมูลอะไรอ่ะก็บอกพี่ได้เลยนะ
ค่ะ นี่ค่ะพี่เนตร สวัสดีค่ะ ชื่อฟิล์มนะคะ มาจากบริษัท Growth Marketing ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
คือขอโทษทีนะคะพอดีฟางไม่มีนามบัตรเลยที่บริษัทเรามีนโยบาย paperless นะคะ สวัสดีค่ะชื่อฟางข้าวนะคะมาจากบริษัท Tree Marketing ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทั้งคู่เลยนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เออแต่จริงๆแล้วที่นี่สวยมากเลยนะคะพี่เนตร อืมดูอบอุ่นมากกว่าในรูปอีกอะ ฟางว่าไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากเลยนะคะเนี่ย
ฟางข้าวก็พูดไป
ใช่ค่ะ สวยนะคะ แต่ฟิล์มมองว่าเราสามารถต่อยอดพัฒนาแล้วก็สามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะคะพี่เนตร คือตอนเนี้ยฟิล์มคิดโครงการมาคร่าวๆให้กับพี่เนตรแล้วอะค่ะ
อืมตื่นเต้นอะอยากเห็นแผนงานของทั้งคู่แล้วอะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ยังไงก็ยินดีต้อนรับทั้งคู่เลยนะคะสองเดือนนี้ยังไงพี่ก็รบกวนด้วยนะ อืมพี่รู้สึกได้เลยว่าสองคนเนี้ยจะทำให้ที่เนี่ยมีสีสันมากกว่าเดิมแน่ๆยังไงก็ตามสบายนะคะ
ค่ะ